สวัสดีจ้า ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะจ๊ะ มาซื้อของแล้ว พอดีเห็นความอลังการของช็อกโกแลตจ้า ดูเยอะมากหลากหลายนะ อันนี้ก็คือเทศกาลกินไข่นะคะ เทศกาลเก็บไข่นะยังเหลืออยู่นะคะ 25 โครนค่ะ 25 โครนยังเหลืออยู่ นี่ถือว่าถูกแล้วนะคะ เขาลดครึ่งราคาจ้า ป่ะ เหลือใจจริงๆ ใครสนใจก็มาตำได้นะคะ ที่ minmatbutik นะคะ โบเล่งนะ โบเล่งสวีเดนนะจ๊ะ อันนี้พูดถึงคนที่อยู่ ในภาคพื้นของดอลลานานะคะ ในเขตสวีเดนนะ ถ้าใครอยากซื้อ อันนี้ก็ตายตัวละ20 ข้างในไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็มีแต่ช็อกโกแลตนั่นแหละ แต่แค่ว่า เป็นรูปแบบนิ้วเฉยๆ ถามว่าอร่อยไหม ช็อกโกแลตเขาอร่อยค่ะ อันนี้ก็มุม บริหารเหงือกนะคะ หมากฝรั่งนะคะ หลากหลายยี่ห้อนะคะ ลูกอมหมากฝรั่งนะคะ เต็มไปหมดโซนนี้ทั้งนั้นเลย พอเห็นแล้วโอ้โห ความเป็นระเบียบเขานะคะ เนี่ย การจัดของก็คล้ายๆเมืองไทยอะค่ะ โซนใครโซนมัน อันนี้ก็ประมาณนี้เลย โซนขบเคี้ยวนะคะ เหมาะซื้อไว้ที่รถนะคะ ก็คือนั่งรถไปขับรถไปใครง่วงก็ซื้อได้เลยค่ะ หลากหลายชนิด อันนี้ก็จะมีแบบเปรี้ยว โคตรเปรี้ยวนะคะ โคตรเปรี้ยวคือตาค้างนะคะ ใครที่ขับรถ ยาวๆนะคะ ก็ ติดไว้ที่รถก็ดี อันนี้ไม่ชอบค่ะ ดำๆเนี่ยไม่ชอบ มันทำมาจากอะไรก็ไม่รู้ มันออกรสขมนิดๆนึง แต่ถ้าคนชอบก็ว่าอร่อย อันนี้เนี่ยค่ะ อันนี้ซูระโคตรเปรี้ยวนะ ย้ำเลยนะคะ โคตรเปรี้ยวนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะ แต่ฝั่งนี้มีไม่มากนะ แต่นี้ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึง ถามว่าแพงมากไหมก็ไม่มากนะคะ เราทำงานแล้วก็ พอซื้อกินได้อยู่ค่ะ ช็อกโกแลตส่วนตรงนี้หลากหลายนะคะ ที่เป็นแท่งๆอย่างนี้ อันนี้ก็อร่อยนะ ส่วนมากเขาจะเอาไปละลายใส่ขนมเค้กหรือทำขนมอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นช็อกโกแลตอย่างดีนะคะ บอกว่าเราต้องการความเข้มข้นของช็อกโกแลตประมาณเท่าไหร่ มีตั้งแต่ 40 50 60 70 80 90 นะคะ คงไม่มีเต็มร้อยนะ อาจจะมีก็ได้มั้งคะ แต่อันนี้ค่ะ ผสมเรียบร้อยแล้ว นุ่นชอบทานแบบนี้ค่ะ ของมาริบู ราคาก็พอตำได้นะคะ ประมาณนี้เลย ซื้อ 2 อันได้ลด 10 โคนด้วย นี่ เรื่องอะไรจะซื้ออันเดียวนะคะ ได้ลด 10 โคน ไหนๆเราก็กินอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยจ้ะ แบบนี้อร่อยจ้ะ อันนั้นส่วนมากเขาจะไว้แบบว่าเอาไปละลาย แล้วก็ผสมขนมอีกทีนะคะ หลากหลายใหญ่มาก มุมนี้ใหญ่มาก พื้นที่เขาเยอะมากเลยค่ะ นี่มาดูส่วนของแบบตักนะคะ แบบตัก เราไม่อยากซื้อหลายๆซองเนาะ แต่เราอยากชิมอ่ะ อยากชิมทุกอย่างอ่ะ แล้วก็มันมีแบบตักก็มีค่ะ ที่แบบที่อยู่ในซองที่แขวนนะคะ ที่แขวนไว้อะนะ เฮ้ย แบบนี้น่าทาน ช็อกโกแลตนะคะ เป็นข้างในเป็นช็อกโกแลต